โย สวัสดีครับ ชาว Beach Buggy Racing ทุกท่านวันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคย Devił คังคกนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผม นะกับเจ้าตาตา หรือว่าเจ้ามนุษย์ชนเผ่านะ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเจ้ามนุษย์ชนเผ่านั่นเองนะ ส่วนร้านค้าวันนี้ผมก็ซื้อไปแล้วจัดไปแล้ว เมื่อวานซื้อไปเมื่อวานก็เป็นรูปปั้นตุ๊กตาหิมะ แล้วก็เลย ล้อรถนะฮะ อันนี้ก็เป็นล้อรถอะไรสักอย่างนึงแหละนะ ผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นของพวกรถ คันใหญ่ๆนะ นะอันนี้ก็สติกเกอร์พวกนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ซื้อก็มาซื้อซะส่วนไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกเติมซื้อของพวกเนี้ย แล้วแต่นะ ถ้าคุณชอบคุณก็ซื้อนะ ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ ผ่านมันไปได้นะครับ ไอ้เจ้า skin นี้ผมยังไม่ได้เลยอีกสองมั้ง <laughs> อีกเยอะอยู่กว่าจะเปิดล็อกเจ้ารถคันนี้นะถามถามว่าต้องการไหมใจหนึ่งก็ต้องการใจหนึ่งก็ไม่ต้องการนะ skin สีทองเนี่ย สีสีทองเนี่ยนะทัวร์นาเมนต์วันนี้ผมก็อยู่อันดับหนึ่งถามว่าทำคะแนนได้ดีไหมก็ยังไม่ได้ดีพอแล้วก็ได้แปดสิบสามวินะฮะก็เจอผู้เล่นที่ตึงไหม ผมว่ายังไม่ตึงนะเออ แต่ละทัวร์นาเมนต์นี่น่ากลัวสุดก็เป็นผู้เล่นนะถ้าผู้ถ้าเจอผู้เล่นที่เก่งก็ บอกเลยตัดยากนั่นเองผมก็ได้ประมาณเท่านี้นะสามสิบแปดวิถามว่าคะแนนดีไหมก็ยังไม่ดีพอ ก็ยังขาดอะไรอีกไปมากมายนะต้องฝึกนะผมเล่นไปทั้งหมดโอ้โหแม่งนะเกือบจะหมดแล้วเหลือสิบสี่น่ะเหลืออีกสิบสี่ตาน่ะนะแต่ก็ไม่เล่นละเอาประมาณเท่านี้พอนะวันนี้ก็ มาเริ่มกันเลย กับเจ้าตาตานะถ้าแปลเป็นไทยมันก็ไม่ได้มีคำอ่านเป็นภาษาไทยนะไม่ชมนะ คือผมไอ้ตาตานี่มันเป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งนะครับมันไม่ใช่เป็นมันไม่ใช่เป็นภาษาอังกฤษเนาะ <coughs> และแปลเป็นไทยมันก็จะเป็นตาตาเออฟังดูตาตามันดูผมว่ามันดูเข้าท่าดีเพราะว่ามันจะพูดว่ายังไงเดี๋ยว เอกลักษณ์ของมันเวลามันเปิดอันติมาลูก ลูกตาของมันจะใหญ่มากเลยรู้สึก ได้ว่าเออ ตาตานี่แหละน่าจะเข้าท่าสุดละนะครับ หรือว่าเรียกมนุษย์ชนเผ่านั่นแหละดีสุดละนะฮะ มาชนแม่งแล้วครับอืมรถ Big Dog ก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้ได้ผมได้คันนี้ตั้งแต่ไหนแล้ววะแต่ไหนแต่ไรแล้ว สองปีสามปีแล้วเปล่ารถคันนี้นะผม ผมเติมซื้อเมื่อก่อนแล้วสมัยตอนไหนไม่รู้ตอนที่มันมาครั้งแรกเลยแหละเออ ตอนรถอะไรนะรถพวกสีน่ะ เฮ้ย โดนเลย ตอนพวกรถอะไรนะพวกโลก <laughs> รถที่มีสีแฟดในในพื้นรถอ่ะเออในใต้ท้องรถอ่ะประมาณสี่คันมันเข้ามาแล้วผมก็เริ่มเติม ซื้อเลย ก็นึกว่ามันจะอยู่ในทัวร์นาเมนต์แม่งตอนนั้นยังไม่มีในทัวร์นาเมนต์นะฮะผมก็นึกว่ามันจะเอาเข้ามาในทัวร์นาเมนต์แต่ที่ไหนได้ แม่งเฮ้ย คือแบบว่าก็นึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นไง สุดท้ายแม่งก็ไม่พ้นก็ตามเติม ในอนาคต ผ่านไปผ่านมาช่วงถึงปัจจุบันก็มันเอามาให้เล่นในทัวร์นาเมนต์ ผมก็เลยต้อง ทำใจนะ ก็เสียดายอยู่นะ ที่เติมไป แต่ก็ยังดีเออ ถือว่าสนับสนุนเกมไปนะ <laughs> มาไปเริ่มกันเลยฮะ กระดาษอียิปต์นะ แต่ก็เคยเล่นเหมือนกันแต่ยากเหมือนกันนะรถไอ้พวกนี้ที่มันเข้ามาอยู่ในทัวร์นาเมนต์อะ ต้องอยู่อันดับที่หนึ่งเท่านั้นถึงจะได้ใช่ไหมล่ะเออนั่นแหละผมก็ทำแล้วนะ มันก็ได้อยู่ นะแต่บางคันก็ไม่ได้ติดอยู่อันดับหนึ่งนะ ก็บางทีก็สองบางทีก็สามบางทีก็สี่อะไรทำนองนี้แหละโอ้ชนแม่งเลย มีพลาดมีแหว่งมีหน่วงกันบ้างคราชนะจังหวะนี้อันตีกันไปแล้วฮะแจกอันติเลยไปมอบหน้ากากอันศักดิ์สิทธิ์ของมนุษย์ชนเผ่าให้ อืมไรแลนี่ติดอันนี้เฮ้ย ยิงตัวนี้รับรอง โดนป่าวะไม่โดนนะ โอ้ แต่งเหมือนแบบว่าไอ้มิสเตอร์แฮปปี้แต่งรถเหมือนอย่างกับรถจิ้งเหลนนะเออมีหางด้วยยาวเหมือนแครอทซะด้วยนะจังหวะนี้มา ถ้าเล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยฮะบางทีอาจจะเล่นแล้วไม่ถูกใจท่าน ผู้ชมก็ได้เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมเลย มาจังหวะนี้อือหือ มาลุยเลย เฮ้ยอย่าอย่าเด็ดขาดอย่าเด็ดขาด โอ้เหตุผลนี้แหละโดนระเบิดไปด้วยแม่งพาซวยไปด้วยเนี่ย มันทำให้เราแบบว่า เจอลูกหลงไปด้วยอะเอาไปเวลาเราอยู่ใกล้ตอนที่คู่ต่อสู้ชนระเบิดอะ เร็วๆๆเฮ้ยโอ้ ได้อยู่ตื่นเต้นตื่นเต้นนะ <laughs> ก็ไม่คิดไงว่าจะได้ไงเออ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปลี่ยนการ์ดพลังหน่อยนะครับ ก็การขโมยแล้วก็สายฟ้าไอ้ผมจับไปเล่นตอนทัวร์นาเมนต์ไงนะผมเล่นทัวร์นาเมนต์จบปุ๊บก็เลยมาเล่นนี่ต่อเลยนะอัดคลิปมาเล่นต่อเลยนะ ใครที่ได้ ติดอยู่อันดับหนึ่งในทัวร์นาเมนต์ผมก็ยินดีด้วยนะผมไม่รู้ว่าผมจะติดหรือเปล่านะอันนี้ก็ยังติดอยู่เดี๋ยวเวลาก็จะจบทัวร์นาเมนต์นี่ เกมมันจะชอบแบบว่าคนเขาจะชอบมาเล่นอะไรนะทำคะแนน เก็บคะแนนแบบว่าเล่นนะครับเหมือนว่ามันจะทำคะแนนได้ดีกว่ามั้ง เวลาใกล้จะจบทัวร์นาเมนต์อะ ไปเลยปล่อยหน้ากากอันศักดิ์สิทธิ์ไปซะ อืมหลุมดำหลุมดำมาแล้วสัตว์ด้วยสิ นี่ไป let's go เลยครับ นี่ โอ้โห ก็นึกว่าหน้ากากอันศักดิ์สิทธิ์จะหายไปแล้วที่ไหนได้ครับ อืมไปเลยเร่งเลยจังหวะนี้มา ไล่ล่าที่หนึ่งนะฮะ เก็บไล่ล่าเอลซิโป อืมถึงจะเป็น Bone Shaker ก็ไม่เว้นอะครับ จังหวะนี้ ผมว่ามันก็สนุกดีนะ เออ ใครสนใจก็ลองมาเล่นมาโหลดเล่นกันได้นะ บางทีมันอาจจะตอบโจทย์ท่านก็ได้ แต่สำหรับผม อืมมันคงตอบโจทย์ไปนานแล้วล่ะ เพราะเล่นมาตั้งแต่ปีไหนปีไหนละ ปีไหนไหนแล้วนะน้องๆนะคิดเอา เล่นตั้งแต่ สองพันสิบแปด พศสองพันสิบแปดนี่ผมเล่นนี่คือเล่นไม่จริงจังเล่นลบ มาเล่นจริงๆพศ สองพันสิบเก้านั่นเอง สองพันสิบเก้า สองพันสิบแปดนี่คือโหลดลบโหลดลบนะฮะ ไปไปมามาแบบว่าไม่จริงใจนะฮะ หรือว่าไม่จริงจังนั่นเอง อืม เป็นไง อืมเท่ดีอะ ดิสโก้จิดิสโก้อะไรดิสโก้จิมมี่นี่ไม่ใช่อะไรนะเอลซิโปตัวนี้นี่น่าจะชอบ อะไรชอบรถแบบเดิมๆมั้ง ดู Bone Shaker น่ะ ไม่แต่งอะไรซะด้วย Bone Shaker นี่เดิมทีนี่ถ้าไม่จำเป็นต้องแต่งก็สวยอยู่แล้วนะ แต่งก็สวยไม่แต่งไม่แต่งนี่ก็ยิ่งสวยแล้วครับ ซิโป้ก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ เล่นตอนช่วงไม่อัดคลิปเท่านั้นละช่วงเก็บเลเวลนั่นเองมาจังหวะนี้ go ไป โอ้โหเบนนี่จังนะฮะ เจอเคโลโลนะฮะ โอ้โห สิ่งที่ผมตื่นเต้นที่สุดนะฮะ อือหือ ไม่ใช่ผอบอโนวานะก็เป็นรถฟักทองนะบอกเลย ที่ไหนมีรถฟักทองทำให้เกมพลิกได้เสมอ ฟักทองมีโอกาสทำคะแนนได้สูงนะ ติดอยู่อันดับที่หนึ่งสูงนะ ส่วนใหญ่ผมจะแพ้กับรถฟักทองนะ เวลาเจอในด่านน่ะเล่นน่ะ เจอแบบว่า หมดอวตารเจออวตารผู้เล่นที่ใช้รถฟักทองน่ะ ยาเยลาเยลาเซ โอ้โห โดนขโมยโดนขโมยไปเลยอ่ะนะฮะ อาจจะพูดแบบผิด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 ไปบ้างนะน้องๆไงจังหวะนี้ วอเอ้ยวอได้ไปยังวะ อืมเคโลโลกบ กบบ้องก็ไปแล้วอ่ะมันขับรถอะไรวะ Lightning จี ที แบบวะ อืมอะไรก็ได้ อะไรก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ดีอะไรก็ดีอะไรก็ได้นะครับ หลุมดำแม่ง เบนนี่ขโมยไปห้ามห้ามห้ามเบนนี่มันไม่ได้ขโมยหลุมดำผมว่ามีโอกาสชนะอยู่ โฮ เอลซิโปช็อตผมแม่งละ เอลซิโปช็อตผมเลย อ่า ก็ในแต่ละตานี่มันก็มีแพ้ชนะกันบ้างนะนี่แหละครับ การเล่นเกมนะวัฏจักรการเล่นเกมมีแพ้ชนะกันบ้างนะ นะ บางทีเราคิดว่าเราอาจจะเล่นเก่งแล้วไงแต่เรามาเล่นกับพวกเจอบอทอวตารพวกนี้บางทีมันก็อย่างว่านะ มันก็เก่งกว่าเราอะไรทำนองนี้แหละ หรือว่าการขโมยอะไรพวกเนี้ยที่น่าหมั่นไส้ที่สุด ผมก็ขโมยเหมือนกัน <laughs> ถ้าห้ามมาเล่นกับคนจริงๆไอ้คนที่ถูกขโมยมันก็คงโมโหเหมือนผมแหละเออ นะ อย่างผมโดนขโมยผมก็ต้องโมโหอยู่แล้วแหละนะ มาจังหวะนี้มาวอมาเลยครับวอเออ ถ้าเล่นทั้งทีอ่ะขอแค่วอกับหลุมดำไม่โดนขโมยก็พอสายฟ้านี่มันโดนขโมยกันง่ายๆอยู่แล้วล่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะหลุมดำกับวอเนี่ยโดนขโมยเป็นประจำเลย นะ ถ้าไม่โดนขโมยก็คงไม่ใช่อ่ะเนาะ อืมเปิดอันติเลยให้กับ เอ ไอ นะครับไม่ใช่บอทอวตารของผู้เล่นนะส่วนใหญ่แล้วไอ้พวกบอท เอ ไอ พวกนี้ที่มันไม่มีชื่อผู้เล่นนะส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แล้วผมจะเรียกว่าบอททั้งนั้นแหละ บอท เอ ไอ พวกนี้ ถ้าบอท อวตารก็ที่มีชื่อก็จะเรียกแบบนี้บอทอวตารของผู้เล่นนะ ดูง่ายดิดูเรียกแบบว่าดูเรียกถนัดดิ จริงๆมันเป็น A บอท เอ ไอ ทั้งคู่นั่นแหละครับจังหวะนี้มาจังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยเสียงพายุหมุนใช่ป่ะนะทอร์นาโดไซโคลนใช่ป่ะนะเมื่อกี้ โอ้โหใครมาวางว่าล็อกซี่ เยอะเลยเยอะเลยดาเซ อืมอืมไปจังหวะนี้เออเลยเลยครับจังหวะนี้เออเออเป็นไงเป็นไง อืมโอเค นะก่อนจะจากขอเล่นหอคอยมังกรเป็นครั้งสุดนะฮะเป็นครั้งสุดท้ายคลิปอันนี้นะฮะ one two three go ไปจังหวะนี้ลุย ปิดฉากกระดาษนี้ก็แล้วกันนะฮะปิดฉากของในคลิปนี้ก็ด่านนี้ด่านหอคอยมังกรนะฮะ มาถึง เอ ไอ ก็เริ่มเปิดแล้วจังหวะนี้อืมช็อตเรียงตัวเลย โอ้โห พี่คัดไปก่อนแล้วเหรอพี่ จังหวะนี้มาเร่งไปหาคัดเลยครับ จังหวะนี้ ขอให้ตามทัน โอ้โห ได้ booster นะครับ จังหวะนี้มา มอบหน้ากากอันศักดิ์สิทธิ์ให้กับ เจ้าคลาสนี้เลย จังหวะนี้เร่งเลยครับ อือหือ อือหือเยอะเลยเยอะเลยดัสเซจังหวะนี้มา เอะถ้าใช้กล่องผสมพยาบาลไปหมดแล้วขโมยจะได้กี่ชิ้นมา โอ้โห มึงเก็บไปหมดเลยเหรอ ให้มันได้อย่างนี้สิ จังหวะนี้อะไรก็ได้ โอเค ขอวอปุ๊บนะฮะ ได้วอปุ๊บ ไม่ใช่ฟุกต่างหากผมไม่ได้ขอ มันมาเองจังหวะนี้อะไรก็ได้นะ อยากเจอกระแทกเหมือนกันบิ๊กแบงไม่มาเลย เอ๊ะทำไมเกมรอบนี้ไม่เจอบิ๊กแบงเลยวะ หรือว่าเพิ่งยังไม่มาวะ หรือว่าไม่มีบอร์ดตัวไหนสุ่มได้บิ๊กแบงอะ แต่ก็อยากจะเจอบิ๊กแบงเหมือนกันนะ อ่าเดี๋ยวโอ้โหสายฟ้า ถ้าทิ้งบอกเลยนะ บอกเลยนะ โคตรจะ โง่เง่าเต่าตุ่นนะครับ ถ้า ถ้าเรากดใช้ไปหมดเลย ขว้างไปนะ บอกเลย ไอตัวข้างหลังมันจะไม่รู้จะเอาอะไรมางัดเราใส่เราอีกนะ เผลอๆมันได้ที่หนึ่งไปก็แย่เลยสิครัชโอเค ในวันนี้ก็คงมีเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยฮะกับ ช่องเล็กช่องอะไรนะ <laughs> ช่องอะไรนะ เดวี่คังคกนั่นเองนะ โอเค ใครที่ติดอยู่ทัวร์นาเมนต์ แล้วก็อยู่อันดับหนึ่งติดอยู่อันดับหนึ่งก็ยินดีนะเอ้ยผมก็นานๆจะติดอยู่อันดับหนึ่งทัวร์นาเมนต์นะ คือเจอแบบว่า ผู้เล่นที่นะฝีมีฝีมือสูงมากเลยนะ <laughs> เหมือนตัวเองแบบว่า กระจอกไงก็ไม่รู้นะฮะ บางทีก็เจอผู้เล่นที่ไม่ค่อยตึงมือแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายนะ